สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับปัดฝุ่นเรื่องเล่า และนี่คือเรื่องราวสุดแปลกที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ ฝากกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจก่อนจะชมคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ มนุษย์เรามีทั้งด้านดีและด้านเสียไม่ว่ายังไงก็ตาม ส่วนใหญ่แล้วอยากมีด้านดีมากกว่าด้านแย่ๆ จึงมีการศึกษาค้นคว้ามากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งก็มี2ทฤษฎี คือทฤษฎีธรรมชาติกับทฤษฎีหล่อเลี้ยงหรือเลี้ยงดูนั่นเอง ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เชื่อว่าทั้งธรรมชาติและการเลี้ยงดูมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมและการพัฒนา พันธุกรรมมีส่วนแน่นอน แต่ถ้าไม่ได้รับการเลี้ยงดูที่เหมาะสม และสนับสนุนทักษะ พันธุกรรมที่มีก็ไม่ได้สร้างความแตกต่าง สังเกตได้ไหมว่าบ้านไหนที่มีลูกมากกว่า1คน เด็กแต่ละคนนั้นมีบุคลิกลักษณะเฉพาะตัวตั้งแต่เกิด มีหลายคนเติบโตถูกเลี้ยงดูมาเหมือนกัน หรือแม้แต่ในบ้านเดียวกัน พ่อแม่เดียวกัน แต่ก็มีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างกันไป และถ้าเด็กแฝดล่ะ โดยเฉพาะแฝดแท้มักออกมาเป็นเพศเดียวกัน หน้าตาสีผิวเหมือนกัน เรียกว่ามีลักษณะพันธุกรรมเหมือนกันแทบทุกอย่าง คู่แฝดโรเบิร์ตและสตีเฟน สปาฮอลสกี้เป็นเมล็ดพันธุ์อาชญากรของนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ฉายาว่าคู่แฝดนักฆ่าที่เชื่อมโยงผ่านสายสัมพันธ์การเป็นฆาตกร แม้ว่าจะแยกย้ายไปดำเนินชีวิตของตัวเองนานแล้ว ต่างคนต่างอยู่แต่ก็ไม่วายผูกพันพฤติกรรมก่อคดีคล้ายกัน แม้คดีจะต่างกันไปและต่างเวลาก็ตาม ก่อนอื่นอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปที่เราตั้งใจนำมาฝากกันด้วยนะคะ กลับมาที่แฝดฆาตกรกันค่ะ ความจริงทั้งคู่น่าจะเป็นนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติ มากกว่ามาลงเอยชีวิตในคุกแบบนี้ที่พูดแบบนั้น เพราะชีวิตในวัยเด็กทั้งคู่เป็นนักกีฬาของโรงเรียน ตัวพ่อก็ชอบกีฬาและสนับสนุนลูกๆทักษะและอาชีพมักจะเจริญรอยตามคนในครอบครัว อย่างพ่อแม่มีอาชีพเป็นหมอ ลูกก็มักจะเป็นหมอตาม หรือนักกีฬามักจะเป็นโค้ชให้ลูกก้าวหน้าประสบความสำเร็จในเส้นทางเดียวกัน สตีเฟนกับโรเบิร์ตแหกกฎทฤษฎีธรรมชาติและการเลี้ยงดู ทั้งคู่มีความเหมือนเกือบทุกเรื่อง ไม่ว่าหน้าตาความคิด แม้จะแยกย้ายต่างคนต่างอยู่แล้วก็ตามน่าเสียดาย สตีเฟนในวัย 17 ปี เกือบได้รับทุนนักกีฬายิมนาสติกในปี 1971 แต่ดันไปเกิดเรื่องซะก่อน เด็กหนุ่มเลือดร้อนใช้ค้อนทุบศีรษะชายเจ้าของร้านขายของชำถึงกับความตาย บันดาลโทสะที่ถูกลวนลามชวนไปมีอะไรกัน ทำให้อนาคตดับวูบเรียนไม่จบ ติดคุกแทนที่จะอยู่ลานยิมนาสติกโรเบิร์ตมาเยี่ยมคู่แฝดก่อนโลดแล่นเข้าสู่วงการอาชญากรรมเช่นเดียวกัน เริ่มจากการลักเล็กขโมยน้อยไปจนถึงวางเพลิงโรงเรียน เดินเข้าตารางตามไปอีกคน เรียนไม่จบ เดินเข้าเดินออกจากคุกเป็นประจำ สตีเฟนเองไม่แตกต่าง ถูกจับเข้าคุกอยู่ในคุกออกจากคุกแล้วเข้าไปใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนคุกนั้นเป็นบ้านของตัวเอง ช่วงเวลาหนึ่งที่สองคนถูกคุมขังในที่เดียวกัน พวกนักโทษรวมหัวกันวางแผนแหกคุก โดยใช้รถบรรทุกของกองทัพบกที่เข้ามาซ่อมงานในเรือนจำ แอบซุกซ่อนตัวใต้ท้องรถ ขณะเดียวกันที่รถกำลังจะออกจากเรือนจำ ดันมีนักโทษรายหนึ่งวิ่งออกมาจากใต้รถ จะหลบหนียังไม่ทันที่รถเคลื่อนออกจากประตูทำให้แผนแตก ถูกรวบตัวกลับเข้าไปใหม่ ไม่มีใครหนีรอดได้สักคน ครั้งนั้นผู้คุมนักโทษแยกไม่ออกระหว่างสตีเฟนกับโรเบิร์ต ใครเป็นใครจึงจับแยกไปขังคนละแดน เมื่อไหร่ที่สองคนนี้โดนลงโทษอีก จึงไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันอีกต่อไป โรเบิร์ตก่อคดีฆาตกรรมครั้งแรกตอนอายุ 35 ตอนนั้นหาเงินด้วยการเป็นโสเภณีชาย ยืนหากินขายตัวริมถนน ได้เงินมาก็ไปซื้อโคเคนมาเสพ เหยื่อรายแรกเป็นหญิงโสเภณี ถูกโรเบิร์ตใช้สายไฟรัดคอจนตายแล้วนำศพไปทิ้งที่ไม่ได้ไกลจากจุดที่ยืนหากิน แต่กลับรอดไปได้ อาจเป็นไปได้ว่าเหยื่อรายนั้นถูกสังคมทอดทิ้ง ไม่ให้ค่าจึงไม่มีการตั้งข้อหาตามตัวคนร้ายผู้ก่อเหตุค่ะ 6 เดือนต่อมาโรเบิร์ตก่อคดีรายที่2ฆ่าแฟนสาวตัวเองแต่ก็รอดอีกพ้นข้อหาอย่างหวุดหวิด เนื่องจากสาเหตุการตายไม่ชัดเจนว่ามาจากอะไร เหยื่อรายที่3ตามมาไม่นานโรเบิร์ตใช้ค้อนกระหน่ำตีศีรษะลูกค้าที่เบี้ยวค่าบริการทางเพศ จนแน่นิ่งจมกองเลือด แต่ครั้งนี้ไม่รอดเข้าไปรับโทษติดคุก 15 ปี หลังพ้นโทษออกจากคุกมาหมาดๆฆ่าคนอีกเป็นรายที่4 เป็นเพื่อนสาวคนสนิทโรเบิร์ตเมายาจนเกิดภาพหลอนเห็นเพื่อนกำลังถูกผีสิง จึงตรงเข้าไปบีบคอเพื่อนตัวเองจนขาดใจตาย เมื่อได้สติเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป เข้าไปแจ้งความกับตำรวจสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุเอง และยังสารภาพย้อนไปถึง2คดีที่ผ่านมาด้วย ผลงานการฆาตกรรมต่อเนื่องศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ด้านสตีเวนพ้นโทษจากคดีที่ฆ่าชายวัยกลางคนเจ้าของร้านขายของชำออกจากคุกมาได้6เดือนเหมือนกัน กลับเข้าไปอีกในข้อหาคดีปล้นธนาคาร แม้ว่าคดีนี้จะไม่มีคนเจ็บคนตายถูกลงโทษ 7 ปี ออกจากคุกมาแก่พอดี หมดสภาพไปก่อคดีความอะไรไม่ได้อีก จะเลือกทฤษฎี Nature หรือทฤษฎีเลี้ยงดูมาชี้วัดกันดีนะ ได้ยินคนเฒ่าคนแก่ชอบพูดว่า ชาติจะดีไม่ต้องทาสีมันก็แดง แต่ถ้า bad seed เมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดี แล้วไม่คิดช่วยกันแปรรูป ไม่แน่เมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีอาจจะเกิดประโยชน์ได้บ้างด้านใดด้านหนึ่ง ดีกว่าทอดทิ้งให้เสียของไปเปล่าๆ เห็นด้วยไหมคะ ถ้าชอบช่วยส่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ